จะดีแค่ไหนถ้ารู้ว่าเราเป็นใคร จะดีแค่ไหนถ้ารู้ว่าเกิดมาเพื่อทำอะไร จะดีแค่ไหนถ้ารู้ว่าข้างหน้าจะเจอกับอะไร หาคำตอบได้ที่ พุทธอุทยานภูสวรรค์ 0890329964 ไขรหัสชีวิตเปิดกรรม ตัวอย่างดวงจิต ที่ 12 เรื่องกินรีตามหารัก ชื่อสมมติ มณี มณีเป็นผู้หญิงที่สวยมาก แต่มณีหาแฟนไม่ได้เลย เจอคนไหนคนไหน ก็เหมือนจะไม่ใช่ มีเหตุต้องจากกันไปทุกที จนมณีอายุ 36 ปีแล้ว ก็ยังหาไม่เจอ มณีรู้สึก เหมือนตามหาใครสักคนอยู่ และเพ้อถึงแต่ เรื่องแต่งงานทุกวัน จนดูเหมือน จะผิดปกติไปจากคนธรรมดาทั่วไป จึงได้มาไขรหัสชีวิตเปิดกรรม เพื่อรู้ว่า เพราะอะไรที่ทำให้มณีเป็นเช่นนั้น เมื่อเปิดกรรมแล้วจึงรู้ว่า ในอดีตชาติสองชาติที่ผ่านมา มณีเกิดเป็นนางกินรีอยู่ในป่าแห่งหนึ่งของโลกบาดาล คือโลกของพญานาค มณีมีพี่น้องหลายคน มีครอบครัวที่อบอุ่น และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในเมืองแห่งนั้น จนมีวันหนึ่ง ชายหนุ่มรูปหล่อของเมืองพญานาคองค์หนึ่งผ่านมาที่นั่นสองครั้งทำให้มณีหลงไหลชายหนุ่มนั้นมากแต่ต่อจากนั้นมา ชายหนุ่มพญานาคนั้นก็หายไปไม่เคยกลับมาที่นั่นอีกเลยมณีตามหาชายหนุ่มนั้นทุกแห่งหน จนทั่วเมืองพญานาคก็ไม่เจอเพราะแท้ที่จริงแล้ว ชายหนุ่ม ที่มณีตามหานั้น เป็นเทพที่อยู่บนสวรรค์ปลอมตัวมาเพื่อทำงานบางอย่างเท่านั้น ไม่ได้มีอยู่ในเมืองพญานาคนั้นจริงความไม่รู้และความหลงไหลในตัวของชายหนุ่มผู้นั้น ทำให้มณีเพ้อมากแค่เพียงได้เห็นเท่านั้นเอง และคิดว่า ชายหนุ่มผู้นั้นต้องมาเกิดบนโลกมนุษย์แน่เลย จึงคิดว่าจะมาเกิดเพื่อตามหาชายหนุ่มคนดังกล่าวนั้นให้เจอ เพื่อจะได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนที่ตนรัก และไม่ฟังคำเตือนของใครเลย ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องของตน ที่รักตนมากเหล่านั้น และไม่ว่าจะห้ามเท่าไหร่ ก็ไม่ฟังจึงปล่อยให้มณีมาเกิดตามใจตน แต่เหตุการณ์ในครั้งนั้น ทำให้พ่อแม่และพี่น้องของมณีในโลกพญานาคนั้นเสียใจมาก มณีมาแล้วหนึ่งชาติ ก็ยังตามหาไม่เจอ และยังมีแต่ความลุ่มหลงเอาแต่ใจไม่ฟังใครอยู่อีก มณีก็ยังไม่ยอมกลับไปที่เมืองพญานาคยังยืนยันที่จะตามหาต่อไปอีก เลยกลับมาเกิดเป็นครั้งที่สองคือมณีในทุกวันนี้ และยังตามหาชายหนุ่มคนนั้นด้วยความลุ่มหลง ไม่สนใจสิ่งใด ไม่ว่าพ่อแม่พี่น้องของมณีจะรักห่วงและหวังดีกับมณีมากขนาดไหน เหมือนกันกับพ่อแม่พี่น้อง ของมณีในโลกบาดาลนั้น แต่มณีก็ไม่ได้เห็นค่าของความรักความหวังดีเหล่านั้น ยังคงทำให้ทุกคนเป็นห่วงเป็นทุกข์อยู่ทุกวัน จนเป็นกรรมที่ทำให้ผู้อื่นต้องเป็นทุกข์ เพราะความลุ่มหลงไม่มีสติของตน และกรรมจากการดื้อเอาแต่ใจ ไม่ยอมกลับตัวกลับใจนั้นจึงส่งผลให้มณีต้องมาเกิดตามหารักแต่ไม่เจอ ให้เป็นทุกข์ทรมานอยู่อย่างนี้อีก7 ชาติ และไม่มีวันที่จะตามหาความรักที่สมหวังเจอ เพราะตนหลงไหลในความรักที่ไม่มีจริง ไม่เห็นค่าของความรักที่มีอยู่อย่างแท้จริง จากพ่อแม่พี่น้องของตนเหล่านั้น เมื่อรู้เช่นนี้แล้ว จึงแนะนำมณีว่า หากไม่ปรารถนาที่จะเป็นแบบนี้อีกต่อไปในภพหน้า ให้มณีรู้จักรักตน รักคนที่เขารักมณีอย่างแท้จริง คือพ่อแม่พี่น้องของมณีเหล่านั้น ทำดีกับทุกคน อย่าหลงกับความฝันที่ไม่มีอยู่จริงเหล่านั้นอีก ปฏิบัติธรรมสร้างบุญแล้วอธิษฐานขอกลับไปอยู่อย่างมีความสุข ในโลกพญานาคนั้นเหมือนเดิม และทุกคนยังรอมณีอยู่ ที่นั่นด้วยความหวัง หรือไม่ก็ปฏิบัติธรรมแสวงหาทางพ้นทุกข์ไปสู่พระนิพพานเลย ขอให้อานิสงส์บุญนี้จงแผ่ให้มณีตาสว่าง เห็นความเป็นจริง และได้กลับไปสู่ที่ที่มีความสุข เลิกตามหาความฝันอันจอมปลอมมีความสุข พร้อมทั้งครอบครัว ตลอดไป